วันนี้มานำเสนอตำถั่วจ้า ตำถั่วดิบแดกด้วยพี่น้อง มาจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้จะมาตำถั่วสไตล์อินดี้นะคะ วันนี้เรามีพิเศษต่อน <laughs> สำหรับตำถั่วบ้านๆก็คือต้องมีพิเศษต่อนปลาแดกนะคะนะ กิ่งจะใช้พริกแห้งนะคะ เป็นพริกแห้งสิบเม็ดค่ะ กระเทียมไม่เกินสี่กลีบนะ กระเทียมแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกลีบใหญ่ก็ใช้แบบ สักกลีบสองกลีบก็พอแล้ว ใส่เยอะมันจะไม่อร่อยนะ แล้วตามด้วยผงนัวตามชอบเลย กิ่งมาตรฐานของกิ่งถ้ากิ่งทำขายกิ่งจะทำอยู่ประมาณนี้ หนึ่งช้อน ช้อนชานะ
ถ้าทำขายต้องใส่นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเนาะ แต่จะไม่ใส่เยอะเกินไป ใส่ให้พอดีแล้วกัน ตำเลยจ้า พริกแห้งนะคะ ตามที่เราต้องการให้พริกแห้งตำง่ายๆนะ ต้องเอาไปผึ่งแดดนะคะ เอาไปผึ่งแดดไว้ แดดจัดๆเนาะ ทำให้พริกเราตำง่ายนะ แต่ถ้าเราไม่ผึ่งนะคะ พริกเราจะเหนียวนะ ตำยากนะคะ โอเค
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ถั่วเข้าไปเลยค่ะ วันนี้ใช้ถั่วสิบห้าฝัก จะเด็ดหรือว่าจะ หั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ โอเค ใส่น้ำตาลเข้าไปเลยค่ะ ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนชอบนะ
ปริมาณตามใจชอบเลยค่ะ ชอบหวานชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวนะคะ มะเขือเทศมาเลยจ้า ช่วงนี้มะเขือเทศถูกมาก ใส่เยอะหน่อยแล้วกัน สี่ลูก
เราจะได้น้ำจากมะเขือเทศค่อนข้างเยอะนะคะ บี้เบาๆ ไม่ต้องเละมากเกินไป เดี๋ยวมันจะเละจะไม่อร่อย <laughs> ช่วงนี้จะไม่ใช้แรงตำเยอะนะ เพราะว่ามันละเอียดทุกอย่างแล้ว มะนาวจ้า ใส่ทั้งเปลือกเลยนะ สูตรของกิ่งจะใส่มะนาวอยู่ประมาณสองซีกนะคะ จะไม่เยอะกว่านี้นะ จะไม่เปรี้ยวมาก น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่เข้าไปเลยหนึ่งกระบวย วันนี้มีไฮไลท์นะ เราจะใช้ปลาร้าดิบนะคะ ปลาร้าดิบผสมปลาร้าสุก สำเร็จนะคะ ใช้สองอย่างเลย เพราะว่า มันเป็นตำอินดี้อะค่ะ <laughs> กิ่งเชื่อว่าทุกคนชอบทานปลาร้า แบบดิบๆ เราไม่ได้ทานทุกวัน เราไม่ได้ทานบ่อย มันก็ไม่เป็นไรเนาะ ใส่สักสองตัวเล็กๆก็ได้ โอเคเท่านี้พอ คลุกเคล้า ขอน้ำปลาร้าสำเร็จอีกสักหน่อยละกันอันนี้เป็นน้ำปลาร้าสุกผสมกันไปนะ ใส่เข้าไปเลย ยี่ห้อไหนแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตอนนี้น้ำปลาร้าสำเร็จสะดวกสบายมากเลยไม่ต้องมานั่งต้มเองเนาะเคยต้มเองแล้วมันมันมันไม่ง่ายเลยอะ่ะ เรียบร้อยจ้า ตำถั่วสูตรกิ่งนะคะค่อนข้างละเอียดนิดนึง เพื่อความเข้าเนื้อ ประมาณนี้ค่ะ ไฮไลท์ของเราคือ ต่อนปลาแดกด้วยพี่น้อง มา กินกัน